สวัสดีครับวันนี้ก็ มาอยู่กับรถจิ๊บเล็กประดิษฐ์อีกเช่นเคยนะครับ
Okay.
อันนี้ก็เป็นคัน ที่เสร็จไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูรอบๆคันก่อน อันนี้ได้ล้อแม็กมานะครับ ล้อแม็กลายสวยเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับก็ยังทรงเดิมอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ปีกนกนะครับช่วงล่างด้านหน้า ปกติจะทำเป็นแหนบนะครับอันนี้ ออกแบบปีกนกใหม่นะครับ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ อันนี้เหลืออีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สภาพโดยรวม เดี๋ยวให้ดูเครื่องกันก่อนนะครับ เครื่องนี้ก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับ วาง ตรงกลางเลยนะครับของรถ ก็จะเป็นแบบเพลาเหมือนเดิมนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแหนบนะครับ นี่ก็ท่อนะครับท่อออกข้าง เดี๋ยวจะมาสตาร์ทลอง ฟังเสียงดูนะครับ ช่างไหมนะช่าง อันนี้ก็เป็น วิธีสตาร์ทนะครับก็บิดกุญแจนะครับเหมือนรถยนต์นะครับแล้วก็กดปุ่ม เป็นไงครับ เร่งเร่งเร่งเครื่องให้ฟังครับ เร่งเครื่องให้ฟังนะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงเสียบดากดีนะครับ ไฟข้างหน้านะครับไฟข้างหน้า อันนี้ไฟข้างหน้าก็ติดนะครับ เหลือแต่ไฟเลี้ยวนะครับอันนี้มันสว่างอยู่นะครับแต่มันถ่ายกลางแจ้งนะมันก็เลยไม่ค่อยเห็ เท่าไหร่นะครับ แต่มันไฟสว่างนะครับ
ไปเลี้ยวใส่มัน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 แบตโมแห้งมันต้องแล่น
ไฟเบรกก็มีใช่ป่ะเนี่ย
เบรกว่าแต่ต่อมีหมด
มีครบนะไฟเบรกไฟเลี้ยวนะครับ
Take that hot road and hop in.
เดี๋ยวจะไปลองขับขี่ดูนะครับ เดี๋ยววนวนให้ดูก่อนครับรอบนึง วนในย่านะครับ
วันนี้ยาก
มีเกียร์ถอยนะครับ เกียร์ถอย เกียร์เดินหน้านะครับ ความแรงก็เหลือเฟือนะครับ
First impression, you O P E N. We should be closer than friends. If you O P E N, engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's O P E N. Take that hot road and hop in. Monarch butterflies, you should open up. I'm trying to put your heart together, found it broken up. Going up in smoke, smoking up. Make sure the children in the house, she's inappropriate. The way she's approaching us, I disassociate. Exfoliate, then renegotiate. She's closing up. Come to visit me, she say that she the loneliest, and it's hard to open up. You O P E N, hit you on B B M. We should be closer than friends. If you O P E N, engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's O P E N. Take the high road and hop in. Open up, open up. Shutting down like a Macintosh.
เป็น สมรรถนะโดยประมาณนะครับ ให้ราคาเท่าไหร่ครับคันนี้ค่าตัว เมื่อกี้ไปเติมน้ำมันนะครับ มีคนสนใจให้แปดหมื่นห้านะครับ
โอ้ยแล้วมันต่อทะเบียนมันก็ร้อยแสนแล้ว
แต่เราขายอยู่ที่
ฮะ
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้านะคันนี้
Okay.
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ไม่ได้แล้วเพราะว่านี้